Welcome ทุกคนเข้าสู่ Vlog เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่รอบที่ N มีอยู่จริงนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทูอยู่ที่เชียงใหม่เดี๋ยวจะพาทุกคนค่ะ มาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะคะ สามวัน สองคืนนะคะ ซึ่งเดือนที่ทูมาค่ะจะเป็นเดือนสิงหานะคะ ซึ่งจริงๆเดือนสิงหามันก็อาจจะแอบตรงกับหน้าฝนนิดนึงนะคะ ก็มาภาวนาช่วยกันนะคะ ก็ขอให้ฝนไม่ตกละกันเนาะในทริปนี้นะคะ ซึ่งทัวร์มาไฟเช้ามากเหมือนไฟแบบเปิดสนามบินทุกคน เดี๋ยวมาหอบกันที่หอบแรกที่วัดอุโมงค์ก่อนนะคะ ทุกคน เอาจริงใครมาเชียงใหม่อะคือต้องมาวัดอุโมงค์ถูกปะเพราะแบบเออมันสวยเนาะเออแล้วคนเขาก็มาดูแบบเหมือนมาดูเจดีย์มาดูอุโมงค์กันใช่ไหมคะ อย่างตรงเนี้ยที่ทูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เจดีย์ที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดอุโมงค์กัน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากวัดอะค่ะ เดี๋ยวทูจะพาทุกคนไปร้านอธิสารนะคะ ก็คือร้านนี้จะขายพวกซอโดเนาะ แล้วก็เป็นร้านเหมือน feel แบบคาเฟ่ brunch อะไรเงี้ย ซึ่งทูอยากมามาก อยากมาทานซอโดของเขานะคะ ก็ไป เดี๋ยวไปชมบรรยากาศวัดกันก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านอาทิสารสาวโดแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าร้านน่ารักมากๆ แล้วที่สำคัญที่ดึงดูดสุดๆเลยคือเดินเข้ามาตั้งแต่หน้าซอยก็คือหอมมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ทูนั่งแกร็บมาจากวัดอุโมงค์นะคะ ห้าสิบเอ็ด บาทนะจ๊ะทุกคน คือมันไม่ได้ไกลกันมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะคะ เบเกิลหนึ่งแล้วก็ขนมปังหนึ่งแล้วก็น้ำกันคนละแก้วนะคะ อ๋อลืมบอกทริปเนี้ยก็คือมาด้วยกันสองคนนะคะ มีทูกับพี่กวางนะจ๊ะทุกคนก็ไปเดี๋ยวไปรอขนมปังนะคะ แล้วไปทานพร้อมๆกัน แต่จะบอกว่าร้านโคตรน่ารักเลย มัน feel แบบ homey สุดๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน หิวมากเลยอะเดี๋ยวไปรอขนมก่อนนะ และแล้วตอนนี้ทูก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอากระเป๋ามาฝากไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยเช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะคะ ซึ่งโรงแรมที่ทูมาพักอะชื่อเพลาท่าแพนะคะ ก็คือเข้าใจว่ามันเป็นโรงแรมใหม่เนาะ อันเนี้ยอยู่แถวประตูท่าแพเลย คือทัวร์หาเจอมาจากใน Agoda นะคะ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทำเรื่องฝากกระเป๋าอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะพาไปกินอีกแล้วจ้าทุกคน ถ้าใครดูความเดิมตอนที่แล้วเราไปร้านปาหลีใช่ปะ เราก็คือแบบติดใจมาก อันเนี้ยเราก็เลยจะไปลองตอนอาหารที่เป็น lunch set ของเขานะคะ แต่ขอแอบเมาส์ร้านเมื่อกี้นิดนึงที่เราไปกินเบเกิลมาคืออร่อยมาก เบเกิลชีสคือแบบ the best จริงๆทุกคน อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงใหม่ก็ไปนะคะ อาทิสารสอโดนะจ๊ะทุกคน ประมาณนี้ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านปาลีนะจ๊ะ
Five minutes later.
และใช่ค่ะ เราไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน เราเดินไปปารีจ้ะทุกคน พี่กวางบอกว่าโลหนึ่งเดินได้แหละ อ่ะเราก็เดินนะคะ อันนี้กำลังเดินไปปารีแล้ว
ระวังเด้อ มันเขียวอยู่นะ ใช่ไหม
อ๋อใช่ แต่ยัง
เนี่ยไป
ไป ตรงไปใช่ไหม
ไปคนก็ถามว่า ไปไหนไงไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
มันอร่อยมาก ควรมา ตอนนี้ทูมาหอบต่อที่วัดพระสิงห์นะคะ คือจริงๆร้านปาลีอะจะอยู่ใกล้ๆวัดพระสิงห์เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปนวดต่อ แต่ว่าทัวร์จองนวดไว้ตั้งบ่ายโมงนะคะ เออ ก็เลยแวะไหว้พระสักหน่อย ซึ่งข้างในสวยมาก อันนี้นะคะ วัดพระสิงห์นะคะ ทุกคนก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยววัดพระสิงห์อ่ะ อีกกิมมิคนึงคือตรงออกไปข้างๆวัดอะค่ะ เขาจะมีให้เช่าพวกชุดไทยอ่ะ เออ ใส่ถ่ายรูปได้นะ เราเห็นชาวต่างชาติอะแบบใส่ถ่ายรูปสวยมากเลย เออ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไหว้พระอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปนั่งชิลตรง Blue Coffee เนาะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เชียงใหม่เนี่ยแหละ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลยมันก็จะคือโรงแรมที่ทัวร์จะไปสปาเนาะ เออ จะแบบจะไปนวดคอบ่าไหล่ซะหน่อย เพราะว่าทริปเนี้ยเอาจริงๆ อุ๊ย ทำไมหน้ามาเป็นอย่างเงี้ย ตั้งใจ ทริปนี้อะตั้งใจว่าแบบจะมาผ่อนคลายตัวเองเหมือนมา recharge ตัวเองซะหน่อยนะคะ ก็เลยเออจะแบบไม่ได้อัดแน่นอะไรมากนะ ก็จะเที่ยวแบบเรื่อยๆชิลๆนะคะ ใครที่แบบชอบเที่ยวแบบเรื่อยๆชิลๆไม่ได้หนักมากก็ตามกันได้นะจ๊ะทุกคนก็ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดพระสิงห์ก่อนนะ อันนี้จะเป็นร้าน Blue Coffee นะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับบุรีรัตนาที่เราจะมานวดกันนะคะ มันจะข้างในตรงข้ามมันจะเป็นโรงแรมใช่ป่ะ แต่ว่าแล้วก็มันจะมีสปาด้วย แล้วก็จริงๆข้างโรงแรมบุรีรัตนาจะมีร้านบันที่คนเขาชอบมานั่งกันคือร้านกะทิ สวยแถวเนี้ยคือแบบเดินได้ทั้งเส้นเลย แต่ว่าร้อนมาก อันนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าแบบฮารุฮารามาก เราเลือกเราเลือกเป็นแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะเป็นนวดไทยนะ แบบเหมือนทั้งตัวเลย แล้วก็มีสปาเท้าที่เป็นหินร้อนนะคะ ซึ่งเป็นแบบ recommended ของเขานะคะ อันนี้เข้ามาในห้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ พี่กวาง ไปนวดก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
One hour later.
โอ้ยทุกคนเราไปนวดเสร็จแล้วจะบอกว่าดีมาก ชอบตอนจังหวะที่นวดหินร้อนอะที่เท้าอะสบายมากเลย เราก็แบบหลับไปตอนไหนไม่รู้ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับน้ำชาข้างล่างเนาะ ซึ่งขามาเขาจะมีชุดน้ำชาที่ดูถ่ายทุกคนดูเนาะ ก็เป็นอันนั้นเป็นชุดนมัสการใช่ไหม เดี๋ยวลงไปก็นวดเสร็จมีรับน้ำชาอีกนะคะ ซึ่งราคาที่ถูกไปมัน พันห้าร้อยเก้าสิบ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ทั้งหมด เก้าสิบ นาทีนะคะ คุ้มมาก ไปแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ทุกคน อันนี้เราออกมา กำลังจะไปร้านลาสิกนะคะ ก็คือดินเนอร์ของเราในวันนี้เราจะไปทานร้านลาสิกกันนะคะ ซึ่งร้านนี้ต้องจองนะ เพราะว่ามีประมาณสี่โต๊ะนะคะ แล้วก็เราอ่ะไปจองใน ไอ จี นะคะ ซึ่งเขาจะเก็บมัดจำอ่ะคนละห้าร้อย อย่างถ้าทูมาสองคนก็จะเก็บมัดจำ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้กำลังเดินและก็อยู่แถวแถวแบบริมคูเมืองอย่างนี้นะ อันนี้เดินดูดิวายดีมากตรงเนี้ยดูดิ สวยมากเลย ถ้าเราเดินตกคูไปจะหาปะ <laughs> ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านลาสิกนะคะ ทุกคนคะทูกินร้านลาสิกเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าชอบปลาหมูทอดอร่อยมากคุณแม่ หมูทอด ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ทุกคนแนะนำให้มานะ อยากให้มาลองคือมันเป็นร้านอาหารไทย feel แบบว่าเอาของ local อะค่ะ มาทำให้เรากินเนาะแล้วก็ปลาอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละวันนะคะ แต่ละ season นะเขาก็จะมีเมนูไม่เหมือนกันเนาะพวกวัตถุดิบอะค่ะ อย่างปลาวันนี้ที่เราทานก็คือแบบอร่อยเนื้อมันแน่นมากๆ กุ้งก็คือสดคือหลักๆอะวัตถุดิบดีแล้วรสมือเชฟคือดีมาก เออเราชอบนะประทับใจ ก็ถ้าใครสนใจร้านละสิ่งนะคะ ก็สามารถจองได้นะคะ ผ่านทาง ไอ จี ของเขาได้เลยนะคะ ส่วนค่ามัดจำที่เรามาจำไว้เขาก็จะเอามาหักกับค่าอาหารนะจ๊ะทุกคนก็เป็นประมาณนี้คือจริงๆในร้านนะมีโต๊ะอยู่แค่ประมาณหกโต๊ะเองแล้วแบบทูก็ไม่กล้ารีวิวเสียงดังใช่ไหมเพราะว่าเออเกรงใจเพื่อนเพื่อนในร้านด้วยนะเพราะว่าเขาอะรับเป็นรอบใช่ไหมคะมันจะมีอย่างทัวร์เป็นรอบแรกเลยตอนรอบห้าโมงเนาะก็โต๊ะมันก็จะติดติดกันแหละเออก็จะเป็นประมาณนี้แต่ขอเอาหัวเป็นประกันว่ามันอร่อยมากอย่าลืมมาลองนะจ๊ะใครมาเชียงใหม่ห้ามพลาด Good morning ค่ะ Welcome to Chiang Mai Day two แล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้คือเรามาหาข้าวทานกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทานเป็นสปาเกตตี ถ้าใครดูคลิปที่แล้วอะที่ทูติดใจร้านชูโฮมเมดมากนะคะ รอบนี้ก็คือมาซ้ำอีกนะคะ ก็พาพี่กวางมากินด้วยเนาะ เพราะครั้งที่แล้วพี่กวางไม่ได้ทานด้วยนะคะ ก็สั่งแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ทูมา โอ้ยวันนี้เริ่มวันที่เที่ยงนะคะ ก็ไปเดี๋ยวไปนั่งข้างในร้านกันนะคะ เป็นไง อร่อยใช่ไหม เพิ่มโดยคุณกวางอีกหนึ่งถุงนะ
เอานี้ลง story ไปไหน อันนี้แรก
และแน่นอนนะคะ ร้านโปรดของเราก็คือเค้กมันเป็นศูนย์นะ มากี่ทีก็คือต้องมานะทุกคนมันอร่อยมาก ใครที่ยังไม่ลองขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าควรมานะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ย่อเป็นพนักงานต้อนรับเหรอ ทุกคนคะทูออกมาจากร้านสมอนแล้วนะคะ จะบอกว่าน่ารักมาก คือแบบน้องหมาคือแบบเออน่ารักอะคือเขาจะมีคอกกี้แล้วก็มีน้องหมาไส้กรอกนะ น่าจะสองอย่างละสองตัวมั้งเออ แล้วก็ทาร์ตที่เป็นมัทฉะที่เรากินอะคืออร่อยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนเนคขอบของเรานะคะ ก็ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันเป็นทริปอ่อมแก่หรือเปล่า เพราะว่าเรามานวดอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ อันนี้อยู่ที่บุรีรัตนานะคะ อันนี้คือร้านเมื่อวานที่เรามานวดนะคะ เราก็ตกลงกับพี่กวางเราว่า เอ้ย มันยังไม่สาแก่ใจ ก็เลยเดี๋ยวมานวดกันอีกนะคะ ทุกคนก็ไปค่ะ ไปนวดกัน จะบอกว่าติดใจมากๆที่นี่ดีนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงใหม่แล้วอยากลองนวดก็ลองมาดูที่นี่ได้นะคะ คืออยู่ในโรงแรมบุรีรัตนาเลยทุกคนไปโกโก้ จะเรียกว่าวาร์ปก็ได้นะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านปาลีอีกแล้วค่ะ เอาจริงๆคือเราไปนวดเสร็จแล้วเราก็เลยกลับ ห้องอะไปอาบน้ำอะไรนะคะ เพื่อที่จะมาทานข้าวเย็นที่ร้านปาลีนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดทูเองนะคะ ก็เลยเออมา birthday night กันที่ปาลีนะคะ เพราะว่าทูอะชอบอาหารร้านปาลีมากๆ เออแล้วแบบติดใจสุดๆ ก็เลยอยากมาฉลองวันเกิดที่นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆ ก็คือทานข้าวปกติเลยนะคะ basic ก็ไป เดี๋ยวพาไปดูว่ารอบนี้เราจะสั่งอะไรบ้าง อ๋อ ใครอยากมาร้านนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันอะรอบที่เป็น lunch อะค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องจอง แต่ว่าถ้าเป็นรอบเย็นนะคะ อันเนี้ยคือต้องจองนะคะ ซึ่งเวลาจองอะค่ะ ทุกคน อันเนี้ยคือเหมือนกับมันต้องเข้าไปใน Google Map อะแล้วมันก็จะมีให้ทำ reservation เนาะ แล้วก็จองเออประมาณนี้นะคะ ซึ่งรอบที่เราจองเป็นรอบทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าร้าน ร้านเนี้ยคือถ้ามาก่อนเวลาเหมือนจะต้องรอเนาะ ประมาณนี้จ้า ฮัลโหลค่ะทุกคน Good morning นะคะ วันนี้เป็นเชียงใหม่วันที่สามแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ ซึ่งเวลาขึ้นเครื่องกลับอะประมาณหกโมงยี่สิบนะคะ คือจะบอกว่าทัวร์จองนกแอร์กันใช่ปะ แล้วก็เลื่อนช่ำมาก แต่คือยังโชคดีเนาะ อย่างที่ทูบอกไปว่าเขาอะจะให้เราอะเลื่อนฟรีได้หนึ่งครั้งนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเลื่อนไปหกโมง คือแบบจากสี่ทุ่มอะเลื่อนเราไปแบบห้าทุ่มห้าสิบเงี้ย เออ ก็คือแบบไม่ไหวมันดึกเกินเนาะ เออ เพราะว่าแบบเริ่มยมแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานก่อน อันนี้เช็คเอาท์แล้วที่โรงแรมนะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คเอาท์แล้วเขาจะรับฝากกระเป๋าเราด้วยเนาะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวทานก่อนเนาะ ซึ่งที่เราจะไปเราจะไปย่านนิมมานนะ ไปต่องเต็มโต๊ะ เราอยากไปลองทาน original ของต่องดูนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่องเต็มโต๊ะนะจ๊ะ ทุกคนจอผักกาดอร่อยมากนี่ อืม ตัวสามชั้นก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย เพิ่งเคยมากินอ่ะ อร่อยมาก ทานเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะไปร้านกาแฟโรสเทอรี่กันต่อนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ซอยสิบเจ็ดเหมือนกัน คือเราวางแผนว่าแบบเออเรานั่งแก๊ปทีเดียวแล้วเราก็เดินเอาดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้นะคะทริปของเรามีหนึ่งคนสองคนแล้วก็คนนี้ค่ะดมยาแล้วเรียบร้อย <laughs> อ่อมแก่เวอร์ ลาเต้ไข่เค็ม
อร่อยกว่าที่ชงเองเปล่า
เขาชงอร่อยกว่าเธอ มันคนเรามันจะเก่งทุกอย่างเลย
ก็เห็นปกติว่า
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจริง เอาจริงตั้งแต่ไปวนกินมาคิดว่าร้านเนี้ยคือแบบที่หนึ่งในดวงใจ
ก็เห็นบางงานบอกว่า ชงเองอร่อย
ชงกินเองอร่อยกว่า แล้วเดี๋ยวคนดูจะหาว่าเฮ้ยเก่งเกิน Welcome to จริงใจมาร์เก็ตค่ะ จะบอกว่าไม่เคยมาเลย พอลงรถมาปุ๊บตกใจมาก มันใหญ่มากทุกคนก็แปลเดี๋ยวพาไปทัวร์จริงใจมาร์เก็ตกันนะคะ เพราะว่าเราทานอะไรต่อไม่ไหวแล้วทุกคนก็ไปเดินย่อยกันก่อนนะคะ น่าจะแบบมีของให้ช้อปปิ้งเยอะเลยเนาะ ไป go go ปิดจบทริปเราด้วยมาม่าฟ้าธานีนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นหอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปเอากระเป๋า แล้วก็ไปสนามบินแล้วนะจ๊ะทุกคนก็นี่ตอนนี้เราอยู่ที่มาม่าฟ้าธานีนะคะ ร้านน่ะเปิดสามโมงนะทุกคน แต่เรามาก็คือคนเยอะแล้วเนาะ มีแบบ
อืมสามโมงครึ่ง
รอคิวเออ ขนาดเรามาตอนสามโมงครึ่งก็คือรอคิวแล้วนะจ๊ะนี่ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำพริกเผาสูตรเด็ด ไปเดี๋ยวรอ เขามาเสิร์ฟนะคะ สั่งไปแล้ว เราสั่งเป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ